ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านนวดคุโมคุซึรุ โอ้ยลูกค้าคนแรกมาพอดีเลยนะคะเนี่ย โอ้
เจ๊สีน้ำโหด
อุ้ย
อืม
คุณลูกค้าชื่ออะไรเหรอคะ
ต้องบอกชื่อด้วยเหรอคะ อันนี้ถามทำไมคะ จะจีบเหรอคะ
เอางั้นก็นวดกันแบบไม่รู้ชื่อก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
จริงๆแล้วทางร้านเรามีเครื่องแบบของร้านเราวันนี้ลูกค้าคุณลูกค้าแบบแต่งมาจากบ้านไม่ได้นะคะ
อ้อ
no no no
ไม่ได้แต่งมาจากบ้าน
อ๋อไม่ได้แต่งมาจาก
ชุดที่นี่แหละค่ะ พ พนักงานอีกคนให้มาค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อพอดีว่าถ้าเป็นคอร์สของพนักงานนวดคุโมกุซึรูรุต้องเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวส่งเข้าห้องแต่งตัวก่อนนะคะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ
A few moments later.
คือมัน มันรัดไปหน่อยอะค่ะ
พอดีข้างบนเป็นยางยืดคุณลูกค้าลองแบบดึงดึงยืดยืดดูนะคะมันก็ใช้มาหลายลูกค้าแล้วมันน่าจะยานได้แล้วนะช่วงนี้
อ๋อ นี่คือ reuse เหรอคะ เคยซักไหมคะอันนี้
ซักแล้วค่ะซักแล้วใช
<chuckles>
่
เขาทักผมว่าจะไปอาบน้ำที่ไหน
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้
เนาะ
นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
อ๋อพอดีหมอนวดห้องข้างๆเขาชอบฟังหมอลำนะคะเออห้องข้างๆเขาผมสีส้มๆรู้จักไหมคะหมอนวดคนนั้นเขาเป็นหมอนวดเลยนะหินภูเขาไฟอะค่ะเป็นนวดประคบร้อน
<chuckles> แล้วของเราของของเราเนี่ยอะไรอะคะ
ของเราเป็นเอ่อไฮเทคหน่อยไฮเทคนิดนึงเราไม่ใช้วิธีโบราณโบราณ
ไฮเทค ไฮเทค
แบบนั้น
เฮ้ย <laughs> ไม่ ตรงนั้นเขาก็ต้องทำให้เหมาะสมกับอายุไงคะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
พอดีว่าเห็นข่าวลือเกี่ยวกับร้านเรานิดหน่อยไม่ต้องไปอ่านนะคะอะไรที่นวดน้ำมันไม่นวดน้ำมูกใช่นะไม่ต้องไป
คะ <chuckles>
ไม่ต้องไปอ่านนะคะนั่นน่ะข่าวลือข่าวลือค่ะใช่ งั้นคุณลูกค้าผ่อนคลายเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะงั้นคุณลูกค้าสามารถนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวหมอนวดขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
A few inches later.
<chuckles>
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อันนี้นะคะดมก่อนดมเพื่อเพื่อความแบบสุนทรี
อะโด ดม
อ่ะเอาเอาเอาข้างนี้ด้วยค่ะ คือนวดธรรมดาเนี่ยมันค่อนข้างจะฝืดคุณลูกค้าก็อาจจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยนวดไปแล้วมันรู้สึกเอ้ยไม่ตรงจุดหรือเปล่าอะไรแบบนั้นฉะนั้นแล้วขออนุญาตนะคะขอราดน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ งั้น งั้นช่วยเอาไอ้ ไอ้ข้าง ๆ นี่ออก ออกไปไกล ๆ หน่อยได้ไหมคะ
อันไหนคะ
กลัวกลัว กลัวมันลุกลามที่ที่ให้ดมอะ
อ๋อ นุ้ย
คือ คือ คือ
ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วเริ่มเริ่มเหลือง น่าจะกรอบน่าดูเลยอันนี้ อันนี้น่าจะกำลังได้ที่
งั้น งั้น งั้นกินเลยไหมคะ?
อืม อร่อย
ปกติแล้วคุณลูกค้ามีอาการเจ็บปวดตรงส่วนไหนมากที่สุดเหรอคะ
ค่ะ ตรงช่วงไหล่อะค่ะ
ช่วงไหล่ไหล่ซ้ายหรือไหล่ขวาคะ
ใช่ค่ะ ทั้ง สอง เลยค่ะ มัน
ทั้งสองเลยอุ้ยงั้นเดี๋ยวจะลองกดดูข้างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ นั่งทำงานนาน ค่ะ โอ้
อันนี้เจ็บไหมคะ
อา ไม่เจ็บค่ะ
ลองทำไมอ่ะ
ขอขอแรงกว่านี้อีกนิดได้ไหมคะ?
อ๋ออะไรวะเนี่ย อันนี้ฝั่งนี้เจ็บไหมคะ
โอ๊ะ ไม่ ไม่เจ็บค่ะ
อ้าวงั้นนวดทำไมอะคะ
อ อ้าว
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ไก่โอกบอก แหม ซื้อครั้งเดียวใช้คุ้มเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้านวดตัวเองไปก่อนแป๊บหนึ่งไปหาไก่ตัวใหม่แป๊บรอแป๊บ
ได้ๆ
One eternity later.
เนี่ยค่ะคุณลูกค้าพร้อมที่จะรับการประคบอันใหม่หรือยังคะ
พร้อมเลยค่ะ พร้อมเลยค่ะเอ่อ
โอเคหนึ่ง
ใหญ่ ใหญ่จังเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ใช้แรงน้อยแต่ว่าคุณภาพบอกเลยว่าสูงอ่ะ
โอ้ ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สอง
บีบไม่ออก
ก็ว่า คือชาร์จนานจัง
น่าจะได้แหละจังหวะนี้แหละหนึ่งสอง
เฮ้อเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอ่อ หมอนวดคะ เหมือนจะมีกลิ่นไหมคะ? อ้อ ยังอีกเหรอลุ ลุยังพยายามเนาะ